สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ รายการรักและไม่ถูกทางในวันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านทุกคนนะคะ รายการรักและไม่ถูกทางมาอยู่ที่วัดทาน้ำไหล จังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะเรียนขอคำอวยพรปีใหม่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนผู้ชมที่บ้านจากท่านพุทธทาสภิกขุ พระที่มีความบริสุทธิ์และเป็นผู้ที่ชี้แนวทางสำหรับการเป็นคนดีคนไทยมาหลายปีทีเดียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ในในตอนปีใหม่นี้ก็คงอยากจะได้กำลังใจและอยากได้พรจากท่าน วันนี้ท่านก็จะให้พร สำหรับจะได้มีกำลังใจเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีต่อไปค่ะ
บัดนี้เราจะได้พูดกันถึงสิ่งที่เรียกว่า พรปีใหม่พรปีใหม่ <coughs> คำว่าพรแปลว่าดี จะรวมทั้งงามทั้งสวยทั้งอะไรด้วยก็ได้แต่ว่ามันมีความหมายว่าดีดีคือมีประโยชน์คือไม่มีโทษ นั่นแหละเรียกว่าพร ถ้าเป็นพรปีใหม่ มันก็หมายความว่าดีกว่าปีเก่า มันต้องดีกว่าปีเก่ามันจึงจะเป็นพรปีใหม่ ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่ปีใหม่ที่ไหนถ้ามันไม่มีดีอะไรดีกว่าปีเก่าแล้วมันก็ไม่ใช่ปีใหม่ <coughs> ต้นหมากรากไม้มันยังรู้จักเติบโตหรือดีกว่าปีเก่า หัวเผือกหัวมันที่ใต้ดินน่ะ พอปีใหม่มันโตกว่าปีเก่าทั้งนั้นแหละ นี่หัวเผือกหัวมันมันยังรู้จัก ทำอะไรให้มากกว่าปีเก่า มนุษย์เราก็เหมือนกันต้องรู้จักทำอะไร ให้ดีกว่าปีเก่า พรที่แท้จริง มันต้องเป็นการกระทำการกระทำกระทำ แล้วก็ทำให้ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ทั้งการกระทำทางกายทั้งการกระทำทางวาจาทั้งการกระทำทางใจ อย่างนี้เป็นพรจริงไม่ใช่พรลมๆแล้งๆพรจริงมันก็ต้องเกิดผลจริงเพราะมันได้ทำจริง เพราะมันได้กระทำทางกายวาจาใจกายวาจาใจมันก็เจริญขึ้นจริงมันก็เป็นพรจริง ไม่มากมายรกรุงรังจนไม่มีโกดังจะใส่เหมือนกับพรที่ให้ให้กัน ในทางวัตถุสิ่งของเราก็มีของใหม่ ในทางกายเราก็มีของใหม่ ในทางวาจาเราก็มีของใหม่ ในทางจิตเราก็มีของใหม่ นี่เรียกว่าพรปีใหม่พรปีใหม่ ซึ่งจะต้องพร้อมใจกันกระทำให้เกิดขึ้นมาพร้อมใจกันระหว่างบิดามารดาและลูกหลาน ลูกเล็กๆจงพร้อมใจที่ร่วมมือกันกับบิดามารดา ให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมาดีกว่าปีเก่า นี่เรื่องของพรปีใหม่ขอให้กระทำให้สำเร็จเป็นความจริงเช่นนั้นคือดีกว่าปีเก่า ด้วยกันจงทุกๆคนเถิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ รายการรักลูกให้ถูกทางในวันนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่วัดทานน้ำไหล มีคำถามคำถามหนึ่งที่ดิฉันได้เรียนถามกับท่านพุทธทาสไปว่าการที่จะบอกเด็กให้เข้าใจอย่างง่ายๆ ว่าพุทธศาสนาคืออะไรนั้น จะอธิบายเด็กว่าอย่างไร ท่านพุทธทาสก็ได้กรุณาต่อรายการมากทีเดียวนะคะ ท่านก็ให้คำตอบมาสั้นๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านจะได้บอกให้ลูกฟังให้เข้าใจได้ง่ายๆ ว่าพุทธศาสนาของเขานั้นคืออะไร
เราจะได้พูดกันถึง สิ่งที่เป็นหัวใจหัวใจของพระพุทธศาสนา คำว่าศาสนาศาสนานี่ หมายถึงการประพฤติการกระทำไม่ใช่การพูดจาหรือตัวหนังสือหนังหาอย่างเดียว เรียนให้รู้ แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น แล้วก็ได้ผลออกมารวมกันแล้วอย่างนี้เรียกว่าพุทธศาสนา พุทธศาสนาสำหรับเรียนก็เรียน พุทธศาสนาสำหรับปฏิบัติก็ปฏิบัติ พุทธศาสนาสำหรับเป็นผลออกมาก็เป็นผลออกมา แต่แล้วมันก็มีว่า ได้รับผลเป็นความสุขสงบเย็นและเป็นประโยชน์ ที่นี่ก็มีคำถามว่าอะไรเป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา มันตอบได้มาก แต่ถ้าว่าตอบอย่างสั้นๆโดยรวบรัดย่อๆแล้วก็คือว่า ดับความทุกข์เสียให้ได้ดับกิเลส ตัณหาความทุกข์ ที่เป็นผลของกิเลสตัณหาเสียให้ได้ นั่นในหัวใจของพระศาสนา แต่จะระบุให้ชัดกันแล้วก็จะต้องระบุไปยังว่า หยุดความเห็นแก่ตัว ทุกคนทุกคนหยุดความเห็นแก่ตัว เพราะถ้ามีความเห็นแก่ตัวแล้วมันก็เกิดกิเลสเป็นความโลภเมื่อมันต้องการ เกิดกิเลสเป็นความโกรธเมื่อมันไม่ชอบใจ เกิดกิเลสเป็นความโง่ความหลงเมื่อมันไม่รู้ ตามที่เป็นจริงมันมีแต่ความสงสัย หัวใจของพระพุทธศาสนาจึงกำจัดความเห็นแก่ตัว ขอให้ทุกคนมีหัวใจของพระพุทธศาสนา คือไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัว แล้วถามว่าถ้าไม่เห็นแก่ตัวจะให้เห็นแก่อะไรเห็นแก่ผู้อื่นเห็นแก่ความถูกต้อง เห็นแก่ความถูกต้องอย่าไปเห็นแก่ความ ต้องการของตัวที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็เห็นแก่ผู้อื่นรักผู้อื่นรักเพื่อนมนุษย์ทุกคน นั่นเรียกว่าเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัว แล้วก็จะมีแต่ความสุขสงบเย็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ต้องสงสัยเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ มีหลายครั้งเหมือนกันนะคะที่คุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกลำบากใจเมื่อลูกถามว่าธรรมะนั้นคืออะไร วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางอยู่ที่วัดทานน้ำไหลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เราจะเรียนถามจากท่านพุทธทาส ว่าธรรมะ เป็นอะไรธรรมะคืออะไรคุณพ่อคุณแม่จะตอบปัญหานี้กับลูกได้อย่างไร
คำว่าธรรมะแปลว่าหน้าที่ ลองคิดดูว่า ถ้าไม่ทำหน้าที่มันจะเป็นอย่างไร มันก็ต้องตาย มันต้องตายเป็นแน่นอน ต้นไม้ลองไม่ทำหน้าที่ มันก็ตาย สัตว์ทั้งหลาย ที่วิ่งพล่านอยู่ตามทุ่งนาลองไม่ทำหน้าที่ มันก็ตาย คน ไม่ว่าระดับไหนไม่ว่าชั้นไหนลองไม่ทำหน้าที่ มันก็ตาย ตายทางกายคือตายเลยตายทางตายทางจิตใจคือหมดความดีหมดความงามหมดคุณค่า ไม่มีราคามันก็คือตายเหมือนกัน คำว่าธรรมะแปลว่าหน้าที่ถ้าไม่ทำหน้าที่ มันก็ต้องตายเพราะว่าหน้าที่หน้าที่นี่ คือหน้าที่ในการบริหารชีวิต ในการแสวงหาอาหารในการบริโภคอาหารในการ <coughs> ทำหน้าที่ ที่จะเป็นประโยชน์คือประโยชน์ตนเองประโยชน์ผู้อื่น และประโยชน์ที่มันเกี่ยวข้องกันทั้งสองฝ่าย นี่ถ้าไม่ทำประโยชน์ก็คิดดูเองนี่มันจะเป็นอย่างไรมันก็อยู่กันไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้นนะ นี่คือหน้าที่หน้าที่ต้องทำไม่ทำก็คือตาย ไอ้สิ่งที่เรียกว่าหน้าที่หน้าที่แหละคือธรรมะคือธรรมะ ธรรมะ คือสิ่งที่ช่วยให้รอดช่วยให้ไม่ต้องตายไม่ต้องลำบากทุกข์ยาก แต่ช่วยให้สงบเย็นเป็นสุขและทำประโยชน์ได้ครบทุกอย่างทุกประการ ธรรมะคือหน้าที่ พอได้ทำหน้าที่จงพอใจ อย่าไปโง่ว่าโอ้มันเหนื่อยไว้กูไม่ทำไปนอนดีไปนอนดีกว่าคนอื่นทำ แล้วเราก็มา เอาเราเอาประโยชน์ทั้งที่ไม่ต้องทำ อย่างนี้มันคนเห็นแก่ตัว เป็นคนขี้ช่อใช้ไม่ได้ ต้องทำหน้าที่ต้องทำหน้าที่แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยก็ยิ่งสนุก เพราะยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่มันเป็นความดีมันเป็นบุญเป็นกุศลที่ได้ได้ทำหน้าที่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะในชีวิตของคนชาวพุทธนั้นการไปวัดก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะหลายครั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพาเด็กๆไปวัดด้วย แต่บางครั้งก็จะมีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะว่าเด็กๆก็ไม่ค่อยอยากที่จะไปวัดเท่าไหร่นะ การที่จะบอกเด็กว่าการไปวัดนั้นมีประโยชน์ก็จำเป็นที่จะต้องบอกเหมือนกันนะคะ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่วัดทาน้ำไหล เราจะเรียนถามจากท่านพุทธทาสว่าการไปวัดนั้นมีประโยชน์อย่างไรสำหรับคุณพ่อคุณแม่จะได้อธิบายให้ลูกฟังค่ะ
พ่อแม่ทั้งหลาย พร้อมทั้งลูกเด็กๆทั้งหลายด้วย ให้เข้าใจ คือให้รู้จัก รู้จักอะไร รู้จักสิ่งที่เรียกว่าวัดวาอาราม วัดวาอารามนี่โดยแท้จริงแล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิด ความสะดวกสะดวก ที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้ที่จะศึกษาธรรมะได้ที่จะประพฤติปฏิบัติ ทางจิตทางใจก็ได้หรือเป็นที่ที่ ทำประโยชน์แก่กันและกันเป็นสาธารณประโยชน์ก็ได้นี่เรียกว่าวัดวาอาราม คำว่าอารามแปลว่าร่มรื่นร่มรื่นทั้งทางกายก็ร่มรื่นทางจิตใจก็ร่มรื่น เราไม่ค่อยจะได้รู้จักใช้วัดวาอารามให้เป็นประโยชน์นี่ คิดแต่จะไปโรงหนังโรงละครไปที่สนุกสนานสวนเสเฮฮากันเสียมาก เราก็เลยยุ่งยากลำบากเดือดร้อนทางเศรษฐกิจทางสุขภาพอนามัยสูญเสียไปหมดเพราะเราไม่รู้จัก ใช้วัดวาอารามให้เป็นประโยชน์ ต้องใช้วัดวาอารามให้เป็นประโยชน์เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ไม่ต้องเสียเงินอะไรมากมายไม่แพงอะไร ไปหาความเยือกเย็นของวัดวาอาราม ทำจิตใจให้เข้ากันกับความสงบเย็นนั่น แล้วก็ได้พบได้ปะกับภิกษุสามเณรก็ได้สนทนาธรรมะ ว่าทำอย่างไรจึงจะมีความสงบเย็น ข้อนี้ก็ว่าพอเข้าไปถึงวัดนั้นแหละมันก็ลืมตัวเองไม่เห็นแก่ตัวไม่เกิดกิเลสที่จะเห็นแก่ตัว มันไปเห็นแก่ความถูกต้องเห็นแก่ธรรมะเห็นแก่พระศาสนาเห็นแก่ อะไรอะไรที่มันไม่ใช่เห็นแก่ตัว <laughs> วัดวาอารามก็เป็นเรื่อง ให้เกิดความสะอาดสว่างสงบแก่จิตใจของเรา มีความร่มรื่นทั้งทางร่างกายและจิตใจ